สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดช็อตซึ้ง หญิงรฐา จูงมือตุลย์ ตุลยเทพเข้าสู่ประตูวิวาห์ พูดไปร้องไห้ไปในงานแต่ง ล่าสุด สิบเก้า พฤษภาคม หกห้า หญิงรฐา จูงมือเจ้าบ่าว ตุลย์ ตุลยเทพ จัดงานฉลองวิวาห์สุดหวานชื่น เจ้าสาวอยู่ในชุดไทยเหมือนหลุดออกมาจากวรรณคดี สวย หวาน มีแขกที่สนิทมาเป็นพยานรักให้กับทั้งคู่ ภาพในงานหญิงรฐาได้พูดขอบคุณคนที่มาร่วมงานแต่งงานที่อยู่ในทุกช่วงชีวิตของหญิงรฐาตั้งแต่เรียนจนถึงทำงาน และวันนี้ที่เป็นงานแต่งงาน รวมถึงขอบคุณเจ้าบ่าว แม่เจ้าบ่าวด้วย ที่เลี้ยงดูลูกชายมาเป็นอย่างดี และที่ขาดไม่ได้หญิงรฐาขอบคุณแม่น้อยโพงามที่เลี้ยงดูลูกสาวจนเติบโตเข้มแข็งมีความคิดแบบนี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ